เจ๊พี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่มื้อนี้ให้จะพูดมาหยัง สิมาห่อของขวัญ สิมาห่อของขวัญวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ซื้อของขวัญให้คุณสามีแล้วก็ซื้อของขวัญให้ลูกสาวนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งสิมันอีหยังกัน นี่มันอีหยังเนาะบัดนี้ โอ้ อันนี้ทอง ขายทองขายทอง ผู้ใดสนใจอยากซื้อทอง ทองแท้ ทองไทยแท้ ทองไทยแท้นะเธอ 96.5%บอกเลือดสมันแตนเลยคนมีใบรับประกันพร้อม ใบรับประกันสินค้าพร้อมนี่ ห้างทองโต๊ะกังบ่ ร้านทองสีโต๊ะกังเลือดสมันแตนเลยนี่ขายดิอันนี้ขาย ผู้ใดสนใจ อยากซื้อทองอยู่ออสเตรเลีย นี่มาซื้อกับยายชมพู่บ่ทอง ยางงามเลยบ่ ไม่เอี่ยมอ่อง แกะกล่อง อันนี้3 บาท นี่3 บาท นี่ใส่แขนยางงามเลยเห็นบ่ โอ้ โหรักงามบ่3 บาทพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากซื้อทองไทย ทองไทยแท้ เลือดสแมนแตนเลย 96.5%สาวๆอยู่ออสเตรเลียมาเด้อมาซื้อ ยายผู้ขายทองจากทองไทยแท้นะจ๊ะเธอ ทองไทยแท้จากร้านโต๊ะกังเนี่ยร้านห้างทองสีโต๊ะกัง สาขาดินแดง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 นี่ เลือดสมันแตนเลยใส่ไว้ มาเด้อผู้ใดสิมาซื้อ นะพร้อมส่งนะเธอพร้อมส่ง พร้อมส่งจ้าพร้อมส่งแล้วผู้ใดกับแบบว่าอยากได้ลายอื่นลายใดกับ ทักมาเพราะว่ายังผู้โพสต์อยู่หน้าเฟซบุ๊กแล้ว ผู้ใดอยากได้ลายที่สวยๆงามๆลายที่แบบว่าถูกใจฉันจังซี่นะ ก็ทักมาทักมาจ้ะจะเอาลายใดลายใดจังซี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยข้อคือกัน มีใบรับประกัน ใบรับประกันเห็นบ่ใบรับประกันเห็นบ่นี่ใส่ถุงไว้ ห้างทอง ห้างทองสีโต๊ะกัง สาขาดินแดง อันนี้1 บาทนะเธอนี่1 บาท1 บาท ความยาว 17ใส่ข้อเห็นบ่ มันก็แบบว่าเห็นแบบว่า ตรงนั้นนี่เห็นบ่ใส่ก็ใส่จี้ก็งามบ่เดี๋ยวผมบอกก่อนเห็นไหมเบิ้ง เห็นบ่ นี่1 บาทนี่แล้วก็ใส่จี้ก็งาม ไม่ใส่ละเห็นบ่ ใส่จี้มันขีดตกอยู่ทางนี้ นี่ สั่นก็ของยายชมพู่น้อยหนึ่ง มันเลิศเนาะกายังไม่ได้ออกเลยนี่ ไม่เอี่ยมอ่อง ใครสนใจทักมาได้จ้ะเด้อทองคำแท้บ้านเฮานี่แหละ96.5%เนาะจ้ะเนาะทองคำแท้จ้ะทองคำแท้ๆจากร้านทองนะคะ จากร้านทอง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 จากร้านทองจริงๆอ่ะร้านทองร้านทอง สีโต๊ะกังเห็นไหมร้านทองสีโต๊ะกังมีใบรับประกันพร้อม1 บาทอันนี้3 บาทเนาะจ้ะนะพร้อมส่งพร้อมส่งพี่น้องพร้อมส่ง อันนี้ก็เป็นสร้อยคอเหมือนกัน1 บาทนี่ก็มีใบรับประกันคือกันเนาะจ้ะเนาะสาวๆอยู่ออสเตรเลีย คนไหนอยากได้ก็ทักมาได้จ้ะเด้อพร้อมส่งทองคำแท้เนี่ยทองคำแท้แบบนี้ผู้ใส่เห็นบ่แท้แท้ถาวรใส่บ่ลอกบ่ยั่งเลย ทองคำแท้จริงๆยายชมต้อง ของแท้เท่านั้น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 อันนี้งามนี่ เป็นแบบว่า ลูกตุ้ม ลูกตุ้มเงิน ลูกตุ้มเงินเห็นบ่ถุงเงินถุงทองเห็นบ่ อันนี้ก็1 บาทจ้ะ1 บาทนี่1 บาท ถ้าใส่ข้อกับนี่ละ ความยาว17คืออะไรนี่นี่เห็นบ่ ใส่คอบ่ทันได้ใส่นี่เห็นบ่ กาก็ยังอยู่เห็นบ่ มันเลือดสมันเต็มไหม นี่ไว้นี่เห็นบ่มันงามพี่น้องมันเป็นลูกตุ่มเงินลูกตุ่มทองถุงเงินถุงทองเห็นบ่ ถุงเงินถุงทองเห็นบ่มันงาม เบิ่งเอา ผู้ใดสนใจ อยากซื้อทองคำทองคำแท้ต้องมาซื้อที่ยายชมพูนะเธอ ยายชมพูเท่านั้นนั้นนั้น นี่เลยทองคำแท้เห็นบ่ เลือดสมันแตนเลย 96.5%นะเธอนี่ ทองคำร้านทองสีโต๊ะกังกังกังนี่พร้อมส่ง พร้อมส่งนะจ๊ะนะนี่มี1 บาท 2 เซนแล้วก็3 บาทเซนหนึ่งสร้อยข้อ1 บาท 2 เซนแล้วก็สร้อยกำไลแขน3 บาทเซนหนึ่งนะจ๊ะนะพร้อมส่งนะคะ เธอ แล้วคนไหนแบบว่าอยากสั่ง อยากสั่งอยากได้แบบว่าอันเส้นแบบว่าเส้นที่แบบว่าอยากสั่งแบบว่าอยากได้เส้นงามๆเส้นน่ารักน่ารักจิ้มก็ต้องเส้นสลึงหนึ่งสองสลึงครึ่งสลึงหรือแหวนนี่ยังก็สั่งกันมาเลยจ้ะเด้อของแท้นะคะ ของแท้ อันนี้เป็นของขวัญดอก ของขวัญ อันนี้ของขวัญเป็นของลูกของผัว ซื้อให้ลูกให้ผัว อันนี้ก็เป็นของแท้ที่กันของแท้ อันนี้ก็1 บาทนี่1 บาทเป็นโซ่ตัน อันนี้เป็นของนอกแต่งไทยดอกนี่ นี่ ของนอกแต่งไทย1 บาทโซ่ตัน นี่ เห็นบ่ ของน้องแตงไทยนี่1 บาท เรื่องสมัยแต่นี่สิห่อของขวัญให้น้องแตงไทย จะห่อของขวัญให้น้องแตงไทยนะเธอนี่ใส่นี่เห็นบ่ นี่ว่าใส่นี่ไว้ นี่ ใส่นี่ไว้เธอ ที่จริงยายชมพู่มีจี้พระอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปเอาจี้พระมาใส่สร้อยเห็นบ่มันเลิศสะแมนแตนไงมาแล้วจ้านี่เป็นจี้พระนี่เห็นบ่ จี้พระ กรอบทอง ผ้าเลี่ยมทองไหมจ้ะเห็นบ่ ผ้าเลี่ยมทอง แบบว่าสิใช้น้องแตงไทยสันเด้เป็นของขวัญอัน เป็นของขวัญนั่นไหมจ้า เป็นของขวัญอันวันแห่งความรักวันแห่งความรักนี่เอานี่ออกงัดนี่ออกก่อน ก็นี่เห็นบ่ ก็ใส่เลยเห็นบ่ นี่ ใส่เลย นี่เห็นบ่ก็นี่มาใส่ นี่ของน้องแตงไทยนี่บ่ขายนี่ของน้องแตงไทย นี่ อันนี้ไม่ขายอันนี้ให้ลูกสาว นี่ ทองคำแท้1 บาทแต่ใส่จี้ผ้าให้ด้วยเห็นไหม ใส่จี้ผ้าให้ยางงามเลยเห็นบ่ งามบ่ ผู้ใดอยากได้ทองผู้ใดอยู่ออสเตรเลียอยากได้ทอง มาหายายชมพู่สั่งมาบ่นี่ก็สิใส่นี่ไว้เห็นบ่ใส่กลับมัน นี่ใส่กลับมันนี่ เห็นบ่ มองเห็นบ่พวกเจ้า อันนี้สิห่อของขวัญ นี่โอ้เหลือจะนั่นจันเลย จะห่อของขวัญนะเธอนี่ งาม ยังมางามใช่ บ่ นี่ของน้องแตงไทย นี่ก็ปิดเลยบัดนี้ ปิด ไว้นี่ อันนี้ของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่นี่เป็นแหวน เป็นแหวน1 บาทนี่แหวน1 บาทนี่ไส้เท่าไหร่นี่ไส้69โอ้แหวน1 บาท ไส้69อันไส้นิ้วก้อยเลยนี่เห็นไหมโอ้ไส้69พูดนะ แหวน1 บาทของพ่อใหญ่ แหวนทอง1 บาทนะเธอนี่เนี่ย1 บาท ให้คุณสามีบอกเพราะว่าคุณสามีดูแลเฮามาตลอดไงเฮาก็แบบว่าเป็นวันสำคัญวันอย่างก็แบบวันแห่งความรักเสีย เฮาก็ซื้อให้เราเป็นของขวัญที่เพิ่นดูแลเฮามาเห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่เลือดสนิมแต่นี่ก็สิห่อของขวัญแล้วป๊าดโถ พุ่นน่ะมันใหญ่มันหนาเด้พี่น้อง มันหนามันอันใหญ่ ที่เบิ่ง1 บาทนะเธอ เนาะโอ้เลือดสนิมแต่ในป๊าดคืออันใหญ่แท้1 บาทโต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  อ่ะ มาก็สิใส่กล้องนี่ล่ะให้เล่าเอาใส่กล้องนี่ให้เล่าใส่กล้องนี่ให้เล่าแล้วก็เอาอันนี้ลงตรงนี้เอาเลือดสนิมแต่ในโอ้ย นะเธอ นี่ แล้วก็ปิด นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นกล่องหยังนี่ โอ้ แม่จ๋า อ๋อ กล่องใส่แหวน มีกล่องเดียว อ๋อ มีสองกล่อง อุ้ย ลืมไป อุ้ย มีสองกล่อง มาใส่นี่เสย เอาใส่นี่ดีกว่า นี่ เป็นกล่องใส่แหวนนี่ เห็นบ่ บ่เห็นตอนแรกอ่ะ นี่ก็เสียบลงนี่ เห็นบ่นี่ เสียบแหวนลงเลยนี่ เสียบลงได้บ่ล่ะ นี่ แล้วก็ปิด เออ <laughs> แล้วก็เปิดออก เนาะ แหวนทอง ให้คุณสามี เนาะ จะลง โอ้ย แม่จ๋า มันบ่ได้ตัวนี้ มันเสียบบ่ได้ตัวนี้ โอ้ มันเสียบบ่ได้ตัวนี้ มันฮูน้อยกว่าแหวนตัวนี้ เห็นบ่ เอ้า นี่ปิดเลย นี่เสียบได้อยู่ ปิด นี่ เห็นบ่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง สิห่อของขวัญ อีกอันหนึ่งอยู่ไสล่ะ อ๋อ อยู่ในนี่ <laughs> หาบ่พ้อ เห็นบ่ อันนี้ก็สิเสียบคือกัน เห็นบ่ วงละบาท พุ่นน่ะ เหลี่ยมม่งๆ ให้เบิ่ง พุ่นน่ะ เหลี่ยมม่งๆ พี่น้องเอ้ย งามเบิ่งเนาะ วงละบาทนี่ปิดเลย เห็นบ่ ปิด ปิด วันนี้ห่อของขวัญนี่บัดนี้ เอากล่องนี้มันออกไป เอากล่องนี้ออกไป กล่องนี้บ่เอา นี่กล่องนี้บ่เอา นี่มีใบรับประกันพร้อม ใบรับประกัน ใบรับประกันนะเธอ ใบรับประกันก็ใส่ด้วยกันนี่แหละ เอาใส่ไว้ด้วยกันนี่ บ่เอารับประกันห่อดอก เดี๋ยวคุณสามีบ่ฮู้เรื่องเอาถิ่มอีกละ มันมาเปิดของขวัญออก เห็นแต่ทอง เอาแต่ทอง ใบรับประกันหาย เห็นบ่ มันต้องมีใบรับประกันเด้อ ซื้อขายทองเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ใส่นี่เลย เห็นบ่ หูดซิปเลย ใบรับประกันอยู่ในนี้ นี่ เห็นบ่